สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับศรรามหยั่งเซียนนะครับจากเพจเซียนหวยฮานอยอ่าวันนี้เรามีสูตรใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับเป็นสูตรจับสองตัวอ่าสายสองตัวเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับให้ตามมานะครับ อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณสูตรนะครับหาแนวทางหวยฮานอยนะครับประจำงวดวันที่แปดมิถุนายนหกสามกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาคิดให้ดูกันเลยนะครับโดย สูตรที่เราจะคำนวณนะครับจะเป็นผลฮานอยนะครับในแต่ละงวดนะครับของเมื่อวานก็คืองวดวันที่เจ็ดมิถุนายนหกสามนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาคำนวณให้ดูเลยนะครับอ่าโดยสูตรเนี่ยว่าด้วยหลักร้อยนะครับบนคูณด้วยสามแล้วก็บวกด้วยหลักสิบล่างนะครับอ่าอันนี้คือฮานอยพิเศษนะครับหลักร้อยบน หลักร้อยบนก็คือเก้านะครับเก้า คูณด้วยสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักสิบล่างหลักสิบล่างคือสองนะครับ บวกด้วยสองนะครับ อ่า จะเท่ากับผลลัพธ์ยี่สิบเก้านะครับอ่า ผลลัพธ์จะเท่ากับยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวเรามาคิดสูตรต่อไปเลยนะครับอ่าฮานอยปกติครับ หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนก็คือศูนย์นะครับใส่ศูนย์ครับ คูณสามครับ อ่า บวกด้วยหลักสิบล่างครับหลักสิบล่างคือห้าครับใส่ห้า อ่าเท่ากับ อ่าเท่ากับห้านะครับอ่าเท่ากับห้าเดี๋ยวเรามาคิดฮานอย วี ไอ พี ครับ หลักร้อยบนฮานอย วี ไอ พี ครับก็คือแปดครับ คือแปดครับอ่า คูณด้วยสามครับ คูณด้วยสามแล้วก็บวกด้วยหลักสิบล่างครับคือเก้า อ่า ผลลัพธ์จะเท่ากับอ่าสามสิบสามครับสามสิบสามอ่า อันนี้คือเด่นนะครับเราจะไม่ใช้หลักอ่าสิบครับเราจะไม่ใช้หลักสิบอ่าก็จะได้เด่นมาเป็นเก้าเป็นห้าเป็นสามนะครับอ่าตามนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาหาจับคู่กันจับคู่จับยังไงนะครับอ่า โดยสูตรจับคู่เนี่ยเราจะใช้ผลฮานอยต่างๆเนี่ยนะครับสามฮานอยเนี่ยมาคิดหาเลขจับคู่โดยสูตรว่าด้วยหลักสิบบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับอ่า ฮานอยพิเศษหลักสิบบนคือ เจ็ดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามา ใส่ปากกาแดงดีกว่าอ่าหลักสิบบนคือเจ็ดนะครับอันนี้คือสูตรจับคู่แล้วก็ หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างหลักสิบบนนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเจ็ดนะครับอืม เจ็ดบวกเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็ฮานอยปกตินะครับ หลักสิบบนนะครับอ่าหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสามกับสี่นะครับบวกสี่นะครับ อ่า ของฮานอย วี ไอ พี เป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ล่างเป็นสี่นะครับอ่าเป็นเจ็ดบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์จะเท่ากับอ่านี้เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ เป็นเจ็ด เป็นสิบเอ็ดนะครับอ่าเราจะใช้หลักหน่วยนะครับ บวกกันจะเท่ากับสองนะครับอ่าสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับใส่สองอ่าใส่สอง โดยเราได้ตัวจับคู่คือสองนะครับนี่คือสองเราจะใช้สองเนี่ยมาบวกนี่เลยนะครับนี่มาหาจับคู่มาหาเลขจับคู่ของเด่นเนี่ยครับของเด่น อ่าสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับใส่สามครับ อ่าสามบวกสอง เท่ากับห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะครับ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสอง เท่ากับเก้านะครับแล้วก็ เก้าบวกสองนะครับเท่ากับสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งนะครับอ่า ตามนี้เลยนะครับเราจะได้เลขจับคู่มาแล้วอ่าแล้วเราจะเอาเลขจับคู่เนี่ยมาจับเด่นข้างบนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจับให้ดูเลยเป็น อ่า นี่คือเด่นนะครับเด่นคือเก้าห้าสามนะครับ อ่าเป็น อ่าจับคู่เป็นเก้าสาม เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก อ่าเก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าหนึ่งอ่ามาห้าครับ ห้าสามครับ ห้าสามห้าห้า ห้าหก ห้าหกห้าเจ็ด ห้าเก้าไม่ต้องนะครับมีนี่แล้ว แล้วก็เอ่อห้าหนึ่ง อ่าแล้วก็มาสามครับสามสาม อ่าสามห้าไม่ต้องมีนี่แล้วเป็นสามหก อ่าสามเจ็ด สามเจ็ดสามเก้าไม่ต้องมีข้างบนแล้วแล้วก็เป็นสามหนึ่ง อ่า นี่นะครับได้แล้วนะครับ ชุดสองตัวนะครับ แนวทางโดย ศรรามนะครับ หยั่งเซียน อ่า โดยแนวทางนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งหมด สาม ฮานอยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติ หรือว่าฮานอย วี ไอ พี นะครับ สามารถนำไปใช้กันได้อ่า สำหรับวันนี้นะครับอ่าผมต้องขอ ฝากช่องทางการติดต่อทั้งหลายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับเซียนหวยฮานอยนะครับเซียนหวยฮานอย แล้วก็กลุ่มรับเลขฮานอยก่อนใครเลยนะครับ เซียนฮานอย วี หนึ่ง นะครับเซียนฮานอย วี หนึ่ง นะครับ เข้าไปในกลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเซียนหวยฮานอยนะครับเซียนหวยฮานอยนะครับ ผมจะคำนวณสูตร แล้วก็คัดสรรเลขดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้นำไปใช้กันสำหรับวันนี้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ยังไงนะครับ ผมศรรามหยั่งเซียนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางนะครับ สวัสดีครับ